อนัสติโลซิสนี่คือมันเป็นเทคนิควิธีการบูรณะโบราณสถานประเภทหิน ประเทศที่นำมาใช้เป็นครั้งแรกก็คือประเทศฝรั่งเศสนะครับ ในประเทศไทยของเราก็จะมีโบราณสถานอยู่หลายแห่งที่ได้ดำเนินการบูรณะไปแล้ว ก็เช่น ปราสาทหินพนมรุ้ง ปราสาทหินพิมาย ปราสาทหินพนมวันนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เรียนรู้นอกตำรากับหอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 นครราชสีมา รายการที่จะนำทุกท่านไปสู่การเรียนรู้แบบไม่มีขีดจำกัด วันนี้จะขอพาทุกท่านมาชมการอนุรักษ์โบราณสถาน โดยวิธีการอนุรักษ์แบบอนัสติโลซิส ที่ปราสาทพนมวัน จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ก็การหาชิ้นส่วนทดลองประกอบหินหล่นก็หาตาม รหัสหินหล่นในผังหินหล่นจะมีผัง หินหล่นซึ่งจะดำเนินการ โดยการวางเส้นกริด ครอบคลุมพื้นที่โบราณสถานที่จะทำการบูรณะทั้งหมดนะครับ รหัสนี่มันจะใส่เป็นทิศมันจะเป็นรหัสเขียนไว้บนก้อนหินการเขียนรหัสนี่จะเลือกเขียน หน้าบนของก้อนหิน เพราะเมื่อประกอบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่เห็นเลข จะไม่เห็นรหัสอันนี้เมื่อเราทดลองประกอบหาหินหล่นได้แล้วก็มาทดลองประกอบเช่นวัดสัดส่วนของหินแล้วก็ดูหน้าหินว่า มันใกล้เคียงกันไหมมันจะมีการสกัดหน้าหินเนี่ยมันใกล้เคียงกันไหม นะครับ แล้วก็มีสัดส่วนของความสูงความยาวความกว้าง ของการจะวางซ้อนทับกันจะดูเป็นพิเศษคือ เราจะต้องมีการ มือลูบดูพอสมควรเหมือนกัน เพราะหน้าหินมันจะสึกไม่เท่ากัน เวลาเขาขัดก้อนหินมันจะสึกไม่เท่ากันมันจะเกิดความรู้สึกกับมือเราอีกก้อนที่จะมาเนี่ยมันจะ เอามาลงกันพอดีนะครับถ้ามันหน้าเอียงมันก็จะเอียงตามกัน นะฮะเราจะต้องดูหน้าหินว่ามันเอียงไปด้านไหนเพราะฉะนั้น การหาหินหล่นนี่มันก็จะต้องสัมพันธ์กันในรูปแบบนี้แหละครับ การเสริมความมั่นคงแข็งแรงให้แก่ชิ้นส่วนที่หักแตกหักพวกนี้ เมื่อเราหาพบชิ้นส่วนที่จะต่อกันแล้ว เป็นส่วนสำคัญที่เราจะต้องเสริมความมั่นคงสมัยก่อนจะใช้วิธีสกัดหลังวงกบให้เป็นรูปคางหมูเข้าไปแล้วก็วางคาน พวกนี้เป็นเสริมความมั่นคงสมัยก่อน มายุคปัจจุบันนี่ ทางนักวิชาการอยากให้เสริม ในรูปแบบของการสอดเหล็กเข้าไป ถ้าเป็นเสานี่ก็อาจจะเสริมแค่2จุด ก็พอเพราะว่าเสามันเป็นแนวตั้ง มันจะไม่หักมันจะไม่หล่นง่ายเสาประดับกรอบประตูมันก็จะรับทับหลัง ส่วนเสาประดับผนังมันก็จะขึ้นไปรับเศียรนาค ของหน้าบันแต่ถ้าเป็นตัวคานวงกบนี่ เราจะเสริมเยอะหน่อยอาจจะเป็น 5 จุด 6 จุดก็ได้ ทำไมเราถึงเสริม 5 จุด 6 จุด เพราะคาน ตัวบนของวงกบนี่มันใหญ่ชิ้นมันใหญ่มันรับน้ำหนักมากเมื่อทำแล้วเนี่ย มันจะมีการต๊อกต๊อกต๊อกหน้าหิน โดยหินสกัด ป๊อกป๊อกป๊อกเอาไว้ สกัดทำไมก็สกัดเพื่อ ให้เนื้อกาวมันฝังลงไปในเนื้อหินทั้งสองด้านนะครับ วิธีเจาะรู ก็เจาะไอ้รูใดรูหนึ่งก่อนก็ได้หลายๆรูแล้วก็เราจะมาร์กรูไว้ก็โดยการใช้ชอล์กยัดเข้าไปในรูแล้วก็วางชิ้นส่วนให้มันเสมอ ให้มันเข้าหน้ากัน ไอ้ชอล์กมันก็จะไปปรากฏอยู่ในชิ้นส่วนข้างล่างใส่เหล็กซึ่งจะ คว้านให้มันใหญ่นิดหนึ่ง เพื่อให้เหล็กมันขยับได้แล้วก็จัดการทำความสะอาดไม่ให้มีฝุ่น นะครับแล้วก็ใส่กาวเป็นกาว เฉพาะต่อหินโดยเฉพาะ พวกนี้ ก็จะใช้ใส่เข้าไปในรูบ้าง ให้เต็ม โดยเหล็กนี่จะควันนิดหนึ่ง ให้มันเป็นบั้ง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  นะฮะเพื่อการยึดเกาะ เพราะไอ้เหล็กไร้สนิมเนี่ยมันลื่น ต้องบั้งให้มันเป็นส่วนที่จะยึดเกาะกับกาวได้มั่นคง เมื่อ เรายกขึ้นต่อกันแล้วเนี่ย มันก็จะมีการกระแทกนิดหนึ่ง ก็เพื่อให้เนื้อกาวมันเข้าสนิทกัน อาจจะบิด ก้อนถ้าก้อนไม่โตนักก็อาจจะบิดก้อนให้มันขยับขยับไปขยับมาโดยเนื้อกาวมันจะเข้าไปฝังในรอยที่เราสกัดป๊อกป๊อกป๊อกเอาไว้เนี่ย ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ก็ใช้ ขอนไม้ซึ่งจะ ทำไว้สำหรับกระทุ้งหินมากระแทก กระแทกกระแทกกระแทกกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งให้มัน มีสนิทกัน <coughs> เนื้อกาวมันจะซับ เข้าไปในรอยกระทุ้ง เป็นแบบวิธีการใช้ ที่ต่อเนื่องกันมานานพอสมควรครับ เมื่อเรา หาชิ้นส่วนพบ มีขนาดที่เท่ากันแล้วก็รหัสในกลุ่มเดียวกันเช่น GN 1332เนี่ย ก็เป็น หินโคปุระด้านทิศเหนือ นะฮะตามความเข้าใจ หินด้านทิศเหนือพวกนี้ รหัสพวกนี้มันจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันเราต้องหาหินในกลุ่มเดียวกันเมื่อหาพบ เราก็จะนำมาทดลองประกอบรหัสไม่จำเป็นจะต้อง เช่น32จะต้องเอา33มาต่อไม่ใช่ ต้องดูหน้าหิน ขนาดของหินที่มันจะวางซ้อนอีกทีหนึ่งถึง จะถูกต้องเพราะหินแต่ละคนเขียนเนี่ย อาจจะเขียนอยู่ใกล้ๆกันแต่หินที่มันหล่นเนี่ยมันอาจจะหล่นไกลกว่า เพราะไอ้ก้อนบนเนี่ยมันจะต้องลงไปอยู่ข้างล่าง ไอ้ ก้อนข้างล่างเนี่ยมันก็จะอาจจะกลิ้งไปนิดหนึ่ง ซึ่งระยะที่มันจะพอไปได้ อันนี้มันก็จะห่างกันไอ้ส่วนบนเนี่ยมันอาจจะอยู่ใกล้ๆกัน เพราะมันพังลงมาเนี่ย มันหินพังลงมามันจะไม่ยาวเป็นพืชถ้ามันล้มเนี่ย โดยการทรุดตัวของอาคารมันก็จะวางเป็นพืชไปหมด อันนี้มันอยู่ที่คนใส่รหัสหินว่าเขาจะใช้รหัสหมายเลข เรียงกันหรือไม่เท่านั้นเองเมื่อเราทดลองประกอบ หินหล่น ได้เป็นชุดแล้ว เราก็หาตำแหน่งที่ตั้งเดิมของอาคาร ซึ่งมันจะต้องไปหาตาม รหัส เช่น GN มันก็เป็นโคปุระนะครับ พวกนี้ก็ต้องไปหาตำแหน่งที่ตั้ง ดั้งเดิมว่า มันมีขนาด เท่าที่เราประกอบไว้ไหมแล้วก็ พอเราเจอแล้วเราก็นำไปขึ้นไปติดตั้งในตำแหน่งดั้งเดิม บนอาคาร โบราณสถานที่เราหาพบ นะครับ
แนะนำวิธีการเขียนแบบ เริ่มต้นของการเขียนแบบเราจะเริ่มต้นจาก ปราสาทประธานเป็นเกณฑ์ เราจะเปิดจากเป็นศูนย์แล้วก็เปิดเป็นเกณฑ์ทิศ ออกไปทั้งสี่ด้าน เหนือใต้ออกตก แล้วเราใช้โดยใช้กล้องลายเนาะ วางผังคุมทั่วบริเวณของตัวปราสาทประธาน เส้นกิจแต่ละเส้นเราจะใช้ประมาณความระยะห่างแต่ละเส้นประมาณ2 เมตรเพื่อง่ายต่อการวัด จะเริ่มต้นจากศูนย์ตัวนี้นะครับเนาะ เปิดมาทางทิศเหนือตะวันออกทิศเหนือทิศตะวันตกทิศใต้ ระวางผังคุมโดยรอบ แล้วก็จะเป็นมันจะเป็นเส้นกิจที่เราเรียกว่าเส้นกิจคือตัวนี้นะครับ ตามตัวนี้นะครับเนาะเสียงสีเขียวนี่เนาะ นี่คือเส้นกิจ เราจะแบ่งมาโดยรอบเลยทั้งสี่ด้านเนี่ย เราจะกำหนดเส้นขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งเขาเรียกว่าเส้นระดับ สำหรับเขียน รูปด้าน การเขียนแบบจะมีอยู่สามอย่างในแบบหนึ่งชุด รูปแป้นรูปด้านรูปตัด ส่วนขยายก็ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของงานว่าต้องการความละเอียดมากน้อยแค่ไหน ส่วนวิธีการเขียน จะส่วนใหญ่จะถ้าเขียนรูปด้านเราจะใช้2เส้นคือเส้นกิจ ตัวนี้คือเส้นนอนคือเส้นระดับ วิธีการวัดก็วัดจากเส้นกิจ สมมติเราจะเขียนมุมนี้ใช่ไหมครับ เราจะวัดจากเส้นนี้มานี้เท่าไหร่ เราจะวัดจากเส้นระดับขึ้นไปเท่าไหร่แล้วก็มาร์กลงไปใน กราฟ เราจะทำวิธีนี้ทุกคนทุกคนทุกก้อนก้อนตามสภาพของโบราณสถานสุดท้ายมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบของตรงประมาณนี้
เมื่อประมาณปีที่แล้วมาตรวจสอบพื้นที่พบว่า มีหินที่ยังไม่ได้นำขึ้นทดลองประกอบและนำขึ้นติดตั้งหลังจากเราดำเนินการบูรณะแล้ว อยู่เป็นจำนวนมากก็เลยหารือกับทางผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมาโดยนำผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้มีความรู้และเอาไปใช้ประโยชน์เนื่องจาก ในสำนักศิลปากรที่ 10 ของเราในโซนอีสานตอนล่างนี้จะมีปราสาทหินอยู่เป็นจำนวนมาก เราจึงดำเนินการจัดทำโครงการนี้ขึ้นเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ให้กับบุคลากรของหน่วยงานให้มีความรู้มากยิ่งขึ้นครับ อนัสติโลซิสนี้คือมันเป็นเทคนิควิธีการบูรณะโบราณสถานประเภทหินประเทศที่นำมาใช้เป็นครั้งแรกก็คือประเทศฝรั่งเศสนะครับ ในประเทศไทยของเราก็จะมีโบราณสถานอยู่หลายแห่งที่ได้ดำเนินการบูรณะไปแล้วก็ เช่นปราสาทหินพนมรุ้งปราสาทหินพิมายปราสาทหินพนมวันนะครับส่วนขั้นตอนการดำเนินงานนะครับก็จะมีเทคนิคขั้นตอนอยู่หลายวิธีเริ่มต้นอันดับแรกก็คือการขุดค้นขุดแต่งทางโบราณคดี อันที่2ก็คือการทดลองประกอบหินอันที่3ก็คือการถอดรื้อชิ้นส่วน อันที่4ก็คือการเสริมความมั่นคงให้กับตัวอาคารเช่นฐานรากหรือการรับน้ำหนักต่างๆเสริมความมั่นคงภายในอันที่5ก็คือการทดลองประกอบกับชิ้นส่วนแล้วก็อันที่6ก็คือการบูรณะโบราณสถานแบบอนัสติโลซิสนี่แหละครับในเบื้องต้นเราก็จะดำเนินการเขียนแบบสภาพปัจจุบันคือเมื่อมีการดำเนินการบูรณะไปครั้งก่อนแล้วเราจะมาเก็บสภาพปัจจุบันว่าได้ดำเนินการไปถึงไหนก็จะมีการดำเนินการทดลองประกอบหินเพิ่มเติมในส่วนหินที่เหลือจากการบูรณะครั้งก่อนเมื่อดำเนินการทดลองประกอบได้เราก็จะนำชิ้นส่วนที่ดำเนินการทดลองประกอบได้ นำมาทดลองกับรูปแบบที่เราดำเนินการเก็บสภาพปัจจุบัน แล้วก็จะเอาไปดำเนินการทำแบบเพื่อบูรณะต่อไป
เมื่อกรมศิลปากรได้ทำการขุดแต่งและบูรณะปราสาทพนมวันให้มีสภาพสมบูรณ์และสวยงามยิ่งขึ้นแล้วทำให้ปราสาทพนมวันกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของเมืองไทยค่ะ
แล้วเรายังมีหนังสือดีๆอีกมากมายรอให้บริการทุกท่านอยู่นะคะ โอกาสหน้าเราจะไปเรียนรู้นอกตำราแบบไม่มีขีดจำกัดในเรื่องใดสถานที่ใดต้องคอยติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ